เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็วันนี้ก็ยังมีแนวโน้มในทางลงอยู่นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ดัชนีไม่สามารถยืนเหนือ EMA 200 วันได้นะคะ ก็ดึงให้เครื่องมือนะคะที่อยู่ในระดับต่ำอยู่แล้วก็ต่ำลงมาได้อีกนะคะ แล้วก็ถ้ามาดู ลักษณะแนวรับจาก Fibonacci Line นะคะ ที่เราวัดจากการลงมา test เส้น 200 วันเมื่อปีก่อนนะคะ ช่วงต้นเดือน มิถุนายนของปีก่อนมาถึง high ที่ทำไว้ปีนี้เนี่ยจะพบว่าถ้าในระดับ 50% นะคะ retracement 50% จะอยู่แถวๆ 1,400 นะคะ เราก็เลยปรับแนวรับหลักมาเป็นประมาณ 1,400 จุดก่อนนะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ย การลงมาถึงแนวรับเนี่ยให้ดูสัญญาณซื้อประกอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่เกิดในเครื่องมือตัวใดนะคะ ก็ยังน่าจะชะลอการลงทุนออกไปก่อนนะคะ แล้วก็การที่ rebound ดีดกลับขึ้นมาเนี่ยนะคะถ้าหากว่ามีโอกาสแล้วยังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ EMA 10 วันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะคะประมาณ 1510 จุดก็ให้ถือเป็นการขึ้นเพื่อขายเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าหลุด 1,400 ลงมาเนี่ยแนวรับถัดไปนะคะ ถ้าใช้หลักเดียวกันคือตัว Fibonacci ที่ 61.8% เนี่ยจะอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนะคะ ก็คือประมาณสัก 1,330 ถึง 1,320 ก็น่าจะลึกว่าพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นรอดูสัญญาณซื้อที่จะเกิดขึ้นชัดเจนอีกครั้งหนึ่งจะดีกว่านะคะ Stock View ตัวแรกนะคะเป็นตัวมิ้นนะคะจะเห็นการยืนสร้างฐานในกรอบกว้างๆนะคะเป็น sideway มาตลอดสัปดาห์นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะระยะสั้นก็สามารถเก็งกำไรในกรอบแนวรับแนวต้านไปก่อนนะคะ โดยที่แนวรับก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 23.6 ถึง 23.2 นะคะ ต้าน 25 บาทสลึงถึง 25 บาท 75 นะคะ แล้วก็ถ้าต่ำกว่า 23 นี่แนะนำ cut loss นะคะ ถัดมาเป็นตัวศรีราชานะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อวานมีการ rebound กลับขึ้นมาหลังจากที่ test เส้น 200 วันนะคะ แล้วก็ปิดที่ค่อนใกล้จะถึงราคา high ของวันเหมือนกันนะคะตอนนี้มีสัญญาณจากเครื่องมือ Modify Stochastic นะคะ ให้สัญญาณซื้อจากเขต Oversold นะคะ ก็มีแนวโน้ม rebound ที่มีแนวรับอยู่ที่ 46 บาท 75 นะคะ แนวต้าน 51 กับ 53 แล้วก็ cut loss ที่ 46 ตัวสุดท้ายเป็น AIM นะคะ AIM ก็จะเห็นว่า กรอบการแกว่งตัวนะคะ ยังค่อนข้างเป็น up trend นะคะ ก็ซิกแซกในกรอบขึ้นกว้างๆนะคะ แรงซื้อแล้วก็สัญญาณจากเครื่องมือเมื่อวานนี้ก็ยังชี้นำไปในทางบวกนะคะ จะมีแนวต้านตามเส้น trend line นะคะ อยู่ที่ 65 สตางค์กับ 72 สตางค์นะคะ รับที่ 58 แล้วก็ cut loss ที่ 55 สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ